สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกคนเด้อครับวันนี้ผมนะครับ TUTA Farm นะครับสีภาพพี่น้องมาเบิงนะครับอ่าเฮาเอาหญ้าให้งัวกินนะครับหญ้าสายพันธุ์นี้เป็นหญ้าสายพันธุ์หยังนะครับหญ้าสายพันธุ์นี้นะครับมันเป็นหญ้าลูซี่นะครับผมที่เฮานะครับปลูกแซมกับหญ้าในเปียไทยเขื่อนซุปเปอร์ริบนะครับว่างัวมันจะกินดีบ่นะครับงัวกินแล้วนะครับ มันก็จะอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ มันเป็นจังไดผมก็สิถ่ายให้กับพี่น้องในเบิงนะครับนี่ครับ อ่าผมก็ต้องย้ำอีกอ่าเทื่อนึงเด้อครับว่าหญ้าของอ่าฟาร์มของเฮานะครับ จะเลี้ยงงัวโดยที่ใส่หญ้าเป็นหลักนะครับเฮาสิบ่ใส่หัวอาหารหรืออาหารข้นนะครับ เพราะว่าอย่างว่าติครับเพราะว่ามันเป็นการลดต้นทุนในการผลิตนะครับ ผม อ่านี่ครับเดี๋ยวผมเสียพี่น้องในเบิ้งนะครับ อ่างัวนะครับแต่ละตัวนะครับก็จะมีอ่าความสมบูรณ์นะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ขันงัวนะครับ มันมีการเจริญเติบโตดีนะครับ มันอ้วนนะครับแน่นอนนะครับ มันก็จะติดสัดเร็วนะครับ นะ เดี๋ยวสิพาพ่อนะครับ ไปเบิ้งพ่อนะครับ เอางัวเอาหญ้าให้งัวกินนะครับอ่าจะเป็นจังไดนะครับงัวจะกินดีบ่นะครับ อ่านี่ครับ อ่ามาเบิ่งครับพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นหญ้าลูซี่นะครับ ที่เฮาปลูกไว้ให้กับงัวกินนะครับ ผมงัวก็จะมีการอ่ากินค่อนข้างที่ที่จะดีเลยนะครับ อ่า นี่ครับ อ่าพี่น้องลองสังเกตเบิ่งนะครับงัวก็จะอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ ผม อ่า ให้เราลองสังเกตเบิ่งนะครับ การกินของงัวนะครับ เพราะว่าอย่างว่าติครับว่าเขาอ่าพยายามที่จะอ่าปลูกหญ้าให้งัวกินนะครับหญ้าจริงๆแล้วนะครับหญ้าทุกสายพันธุ์นะครับ มันก็จะมีลักษณะดีที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ บางหญ้านะครับก็จะทนแล้งบางหญ้านะครับก็จะทนน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็พยายามปลูกหญ้าที่จะอ่าหลากหลายชนิดนะครับ เพราะว่าแน่นอนครับประเทศไทยมันก็มีหลายฤดูนะครับเขาก็ต้องปลูกเพื่อฤดูแล้งฤดูฝนน้ำนะครับ ผม อ่านี่ครับ อ่าเดี๋ยวสีภาพพี่น้องนะครับยางเบิ้งทั่วๆนะครับอ่างัวกินยาดีบ่นะครับงัวกินแล้วนะครับ มันก็จะมีความอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ อ่า นี่ครับ อันนี้ก็เป็นผลผลิตนะครับ ที่เขาใส่พ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับ เป็นพ่อพันธุ์บราห์มันเลือดร้อยนะครับ ที่เขาใส่ผสมนะครับ อยู่บ้านหนองเม็กตำบลขอนยุงอำเภอกุดจับนะครับเขาก็จะมีบริการผสมพันธุ์อ่า งัวพร้อมนะครับขันงัวเป็นสัตว์นะครับเขาก็จะมีงัวตัวผู้นะครับ ที่เขาใส่คุ้มฝูงนะครับ ที่ใส่ในการผสมให้กับเกษตรกรที่สนใจนะครับกับราคาเป็นกันเองนะครับ ราคาแปดร้อยบาทนะครับรับประกันสามครั้งนะครับ อ่านี่ครับ อ่าพี่น้องลองสังเกตเบิ้งนะครับ การกินของงัวนะครับ งัวกินแล้วนะครับ ก็จะมีความอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ อ่ามีตัวแดงๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบราห์มันเลือดร้อยนะครับอายุสามปีนะครับ ผมก็จะถามว่าอ้วนบ่นะครับ กับบ่อ้วนปานใดเพราะว่าเขาผมก็ต้องย้ำอีกเทื่อนึงนะครับเขาบ่ได้ขุนให้มันอ้วนนะครับ เพราะว่าเขาใส่เป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับ ผมเพื่อที่จะ ใส่ในฟาร์มของเฮานะครับ ที่สำคัญนะครับ ผมงัวนะครับเฮาบ่ได้ขุนให้มันอ้วนให้มันพี่นะของตัวผู้เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปประกวดนะครับ อ่านี่ครับโอเคครับคลิปนี้นะครับกับพ่อคลินิกกันเด้อครับถ้าพี่น้องถึงใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับTUTA Farmเด้อครับขอบคุณครับ